มึงเซอร์ไพรส์นะเขามีแขกเซอร์ไพรส์พี่แน็กไม่ได้มาคนเดียวอ่ะเขามีแขกเซอร์ไพรส์อ่ะ
ใช่ เขาหล่อมาก
โอ้ยสวัสดีครับพี
เขาห่ล่อมาก
โอ้ยมึงครับอุ้ยแล้ววันนี้เราจะได้ประมูลแจ็คเก็ตใครอีกไหมเนี่ย ปอมอง
โอ๊ย
โอเคค่ะเรากันมาค่ะขอต้อนรับพระเอก
แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ
สุดหล่อของเราสองคนค่ะ
พี่หาทางเดินเอาเองเนาะ
หาทางเดินเอาเองนะครับพี่แน็กสวัสดีค่ะ
โอ๊ย
ดีใจมากได้มา นี่ผมพูดถึง
นี่ค่ะ
นั่งมือ
เวลา
เดินเลยค่ะพี่
ว่าอะไร
ไวมากนะ ตอนเราเจอล่าสุดเลยคุยกันอยู่แบบเฮ้ยโอ้โหไม่น่าเชื่อผมบอกต้องบอกก่อนว่าแบบโคตรยินดียินดีมากๆเลยจริงๆครับ
จ้ะ เจนผัวเจนผัว
โอ๊ยเคยร้องเพลงด้วยกันเนาะ
อ๋อ
เวลาไวร้องเพลงด้วยกันจะ10 ปีแล้วน่ะ
เพลงของมาดามฟินไง
ใช่ของมาดามฟินเลย
เฮ้ย
อ้าววันนี้ก็มาของมาดามฟินเหรอเฮ้ย
ใช่ วันนี้ผมเลยมาของมาดามฟิน
โอ้โห
เนื่องจากว่าเป็นของที่แบบเราใช้จริงแล้วเรากล้ายืนยันว่าแบบคือของดีอยู่แล้วแหละ
ใช
แล้วเมื่อวานพี่อ้ำก็ทำไว้ซะอย่างนี้
่
เฮ้ยก็
เมื่อวานเราก็มาดูว่าคนที่เขาเก่งเป็นยังไง แล้วก็มาดูคนอย่างนี้กันบ้าง
ไม่ใช่นี่เป็นการยืนยันว่า10 ปีที่แล้วเราร้องเพลงร่วมกันนะคะ
ครับผมหลายปีหลายปี 5-6ปี 4-5-6 ปี
แล้ววันนี้มาดามฟินยังอยู่งงปะคือเขาเลิศนะ
ครับผม คือเขาอยู่มานานแล้วแหละ แล้วก็เขาแบบให้โอกาสผมได้ไปทำแล้วคือของเขาดีจริงๆโอ้สวัสดีครับผมแหม
เฮ้ย มาละมาละ
สินค้าอะไรจ๊ะ
โอ้โห ล่าสุดเจอกันที่ห้วยไร่นะ
โอ้
เร็วจริงจะปีหนึ่งแล้วครับผม
พี่แน็กเดี๋ยวงานมหกรรมหนูไปขึ้นร้องเพลงหน่อยนะ
ไปผมไปหมดอะผมชอบร้องเพลง
เฮ้ย จริงนะ
จริงๆคุยว่าเรื่องทำเพลงไม่ได้ทำสักทีเนี่ย
คอนเสิร์ตแน็กชาลีเต็มวงไหม
ว้าย
มีวงยืมไหม
ไปขึ้นจอยกับเจนดีกว่า
ได้ผมขึ้นไปจอยด้วยดีกว่าสนุกด้วย
จบเดี๋ยวแกะเพลงให้
ค่ะ
ได้โหสวัสดีเพื่อนๆอีกทีด้วยนะครับ
เฮ้ยมหกรรมภาคกลางนะมีพี่แน็กชาลีนะ
เย้
พี่แน็กขายกี่ตัววันนี้พี่ขา
วันนี้มา
3
สามตะกร้า
นี่
ตะกร้า
ค่ะสามตะกร้า
3ตัวของมาดามฟินนี่ไม่ต้องพูดถึงเพื่อนๆนี่คือ
อ่ะ
จ้า
กดซื้อได้เลยของดีอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับพี่แน็ก
ใช่แล้วก็หอมมาถึงไอ้แจ็คเนี่ยชโลมผมไปทั้งตัวเลยเมื่อกี้
โอ้โห
เตรียมตัวเดี๋ยวให้พี่ๆทำราคารอได้เลยนะคะเจอกันทุกวันเลย
ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
แล้วเจอกันทุกวันเลยค่ะ
นะคะคุณพี่คนหล่อ หล่อนะพี่ไม่ขายเองบ้างสิ
แล้วมีโกดังมีกี่โกดังคะเนี่ย
แล้ววันนี้พี่ไซไปไหนครับเนี่ย
วันนี้คือขนมาหมดแล้วค่ะ
เอาไปผลิตของเพิ่มเมื่อ
อ๋อหนู
อ๋อ
กิน
วาน
ใช่ใช่ใช่ผมอยากรู้จริงนะว่าโอ้ทันกันได้อย่างไรเนี่ยทันส่งได้อย่างไร
กดกันแบบอุ้ย
เฮ้ยอันนี้ผมชอบมากนี่ใครพี่น่าจะขายกันบ่อยแล้วแต่ผมบอกจริงว่าของตัวนี้หอม
ใช่
จ้ะ
อันนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะสำหรับใครที่ขี้เกียจสระผมเนี่ยเหมาะจริง
จ้ะ อืม
เนาะแบบว่าครับผม
พี่แน็ก ของหนูไม่เหมือนพี่นะ
นะ
พี่มีสินค้า3ตัวหนูมีเวลา12นาทีพี่
ครับ
อืม
ขายตัวละ4นาที
โอ้โห
มาดูกันว่าพี่แน็กชาลีวันนี้จะได้เท่าไหร่
ผมไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะว่าผมมีไอ้แจ็คมาช่วยด้วย
มาละ
พี่แจ็คเรียนเชิญค่ะ
มาแล้วพี่แจ๊คสวัสดีค่ะนั่งตรงนี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีแจ็คอีกทีหนึ่ง
มาแล้วโอ้โห
มาสำหรับใครชอบน้ำหอมนะครับก็กดน้ำหอม
บูมจับเวลาเลย 12นาทีเริ่ม
ได้เลยไป
มา
ปังปัง
เรามาขายกันก็คือน้ำหอมนะครับของมาดามฟินนะครับผมย้ำอย่างนี้เลยน่าจะมีคนเคยใช้อยู่แล้วใครใช้กลิ่นไหนนะครับชอบกลิ่นไหนปุ๊บคุณกดซื้อซ้ำๆไปนั้นได้เลยเพราะว่าใช้งานดีใช้งานได้จริงด้วยนี่ที่สำคัญวันนี้ไอ้แจ็คมันใช้นี่บ่อยปะเนี่ย
จ้า จ้า เออ
อันนี้คือใครนะครับหัวเหม็นหรือว่าแบบว่าหัวรู้สึกแบบว่ามันเหนอะหนะตัวนี้คุณฉีดใส่กระบาลของคุณไปปุ๊บนะ
เออ
มันจะหอมมันจะรู้สึกแบบว่าคนที่อยู่ใกล้คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณไปทำอะไรมาทำไมกลิ่นผมเนี่ยมันหอมจังจะแบบว่าไปกินหมูกระทะ มาเสร็จฉีดได้เลย
อ่า
พูดซ้ำๆเหมือนคนอื่นนี่แหละ
อ่
ตรง
ขอด
า
ไหนมี
มหัวหน่อยขอดมหัวหน่อย
ผมดมดู
โอ้
หอมหอม
ขายไปเป็นพันแบรนด์ไม่ซ้ำก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละเออ
ซ้ำใช่
ใส่คอเลย
มีน้ำมันพืชมาขายด้วยไหมวันนี้
เอาเลยเอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ไปเชียร์เลยเชียร์เลย
อยากรู้ราคาก็ปักตะกร้าตะกร้าเราปักไว้เรียบร้อยแล้ว
ปักไว้แล้ว
กดดูตะกร้าเลยเพราะผมก็จำราคาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าวันนี้พี่ทรายเข้ามาขายแบบว่าราคาไม่แพงด้วยใช่ไหม
พี่สายผมโทรหาให้ไหมพี่สายไม่สบายตอนแรกจะมาด้วยโทรหาพี่สายก่อน
ปกติเท่าไหร่อ่ะพี่อันเนี้ย
300 กว่าบาท
300 กว่าบาท
300 กว่าวันนี้เหลือ200 กว่าบาท
237
เดี๋ยวปรับให้
เดี๋ยวปรับให้อีกผมบอกเลย้เพื่อนๆมาผมย้ำตัวนี้ก่อนนะครับ
เฮ ย
dry shampoo นะครับก็คือคุณไม่ต้องสระผมบ่อยแล้วจากที่ว่าสมมติต้องสระผมทุกวันใช่ไหม
จ้ะ
เปลี่ยนเป็นวันละอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งพอแล้ว
ครับผม
ปีละครั้งได้ไหมปีละครั้ง
ก็คือ ปีละครั้งได้อยู่แต่คุณก็ต้องฉีดไอ้นี่มันหนักหน่อย
เออ
ก็คือฉีดไปเลยถ้าผมของใครที่แบบว่า
คุณทรายครับสวัสดีครับ
บอกเขาไลฟ์อยู่นะพี่
คุณทรายตอนนี้ไลฟ์อยู่นะพี่นะเมื่อวานนี้โปรมาดามฟินตอนนี้ไลฟ์อยู่โทรอยู่พี่โปรมาดามฟินเนี่ยเมื่อวานพี่อ้ำเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
แปลกมากๆวันนี้คุณแน็กชาลีนะครับมีราคาพิเศษไหมฮะ
กดไม่ออก
หยุดนะคะ
โอเค
ตอนนี้โปรโมชั่นคือเป็นรุ่นโซเซ็กซี่3ขวดใช่ไหมแจ็ค
ครับพี่
อ่ะราคาหน้าตะกร้าอยู่เท่าไหร่
หน้าตะกร้าตอนนี้3 ขวด
ขึ้นตะกร้าหน่อยได้ไหมครับผม
3 ขวดอยู่ที่999ค่ะพี่ทราย
ครับผมพี่สายผมขอราคาพิเศษหน่อยสำหรับไลฟ์นี้เลย
จากตอนแรก 1,700
อ่ะแจ็ค แน็กอย่างนี้ค่ะลดไปเลย100 899แต่ว่าลดกว่านี้ไม่ได้แล้วนะได้น้ำหอม
เข้าใจ
จาก
3
ครับผม
1,700 ค่ะ
ขวด
เหลือเท่าไหร่สรุป
อ่ะ899 น้ำหอม 3ขวด
พี่จาก 1,700
อุ้ยโคตรคุ้มเลย
โอ้โห ผมต้องบอกนะว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นเกรดที่ดีมากอยู่แล้วนะ
จาก 1,700
ดีมากอยู่มา 10ปี
แล้วหลายคนเนี่ยติดมาก
ขึ้นตะกร้าเลยเธอ
ก็คือหอมมากมาวันนี้มีมา3กลิ่นเนี่ยอะไรนะ sexy so sexy and อะไรนะพี่
เล็ก
อ่ะ
โดเรมอน
เล็กเชียด
โดเรมอน
โดน
ลิเชียนลิเชียนลิเชียน
ใครอยากทาฉีดโดเรมอนฉีดไปเลยผมต้องบอกว่าฉีดปุ๊บเนี่ยคือนี่สมมุติเราแบบว่าไปข้างนอกใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
แล้วก็แบบฉีด ช่วยดมหน่อยได้ไหมครับ
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจนเขาเรียก
ไม่รู้แบบ
บูมบูม
กู
เบา
ครับพี่ชาย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แต่จะบอกว่าสามกลิ่นเนี้ยเป็นสามกลิ่นที่แน็กอะชอบที่สุดของมาดามฟิน
ๆใช่
ค่ะ
เฮ้ย
แน็กไลฟ์ให้เรามาทุกรอบละ20
พี่ชายเดี๋ยวผมจะให้บูมเป็นคนทดลองกินนะพี่นะให้บูมเป็นคนทดลองนะ
หอมแน่นอนนี่ครับนี่กลิ่นแรกนะครับ
ค่ะ
ฉีดแค่นี้เนี่ยก็หอมทั่วสตูแล้วนี่ผมพูดจริงหอมทั่วบ้านแล้ว
บูมวันเนี้ยเอางี้สรุปก่อนนะในไลฟ์นะบูมเป็นคนดูแลแน็กนะแต่
ค่ะ
มาริโอพี่ดิวให้หนูแล้ว
ว้าว
4 ทุ่มพี่มาริโอมา
ใช่ใช่ใช่
อย่าลืมนะครับ4 ทุ่มวันนี้พี่มาริโอมาแต่ตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งลืมนะครับกดซื้อน้ำหอมมันก่อน
ค่ะ
ไม่ได้มีแบบเดียวด้วยนะวันนี้มีมา2แบบแล้วที่สำคัญนะครับมี
เอา
dry shampoo ด้วยมาเรามาย้ำน้ำหอมกันอีกทีนึง
อ่ะคุณลองดมหน่อยคุณ
ค่ะโอเค
มี
บูม
แน็กแต่แชมพูให้หมดแล้วเหรอ
อะไรนะพี่
ยังค่ะแต่ยัง
หมดแล้ว
ยัง
บูมีอยู่ค่ะมีอยู่
ได้แชมพูหมดแล้ว
ได้ชมพูหมดแล้วเหรอ
ได้แชมพู
เออหมดแล้วเหรอ
อ๋อยังมีอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรเราปักเพิ่มได้แต่น้ำหอมนะครับ
ยังมีอยู่พี่ยังมีอยู่ครับพี่สาย
โอเคอ่ะได้ค่ะ
ใครที่ใช้เป็นประจำของมาดามฟินอยู่แล้วแล้วชอบกลิ่นไหนเนี่ยคุณกดซื้อได้เลยเพราะว่าถูกกว่าปกติแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็คือถูกได้สุดๆเท่านี้แล้วจริงๆนะครับผม3กลิ่นเนี่ยคุ้มเลยกดทีเดียวไปเลย
อืมแล้วพี่แน็กจะฉีดตรงไหนแล้วจะให้หนูดมตรงไหน
เออประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ
ฉีดเลย โอ้ยฉีดไปที่หำเลยเหรอคะ ไม่ได้นะคะพี่แน็กให้หนูฉีดตรงไหนคะ
หอมหอมหอมแต่ผมหอมจริงนี่ตรงไหนก็ได้เลยผมว่านี่เป็นผู้ชายเนี่ยได้เนี่ย
ได้เลยฮะ
คอ
ตรงนี้เลยเหรอคะ
บูมลองดูบูมลองดู
ตรงนี้เลยเหรอ
หอมหอมหอมไม่ได้เบาๆได้เลยครับผมเนี่ย
เป็นไงบูม
กูไม่ทำงานแล้ว
ครับใช่ใช่
ไม่ต้องทำแล้ว
น้อยหน่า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 ดมเจี๊ยบหน่อยน้อยหน่า
กลับมาทำงานกันก่อน มาเพื่อนๆกดซื้อเลยวันนี้คือคุ้มแน่นอนนะครับผม3ขวด3ขวดเพียงเท่าไหร่นะผมลืมอีกแล้ว899
ไหนน่ะ
899 บาท
บาท
จ้า
เลขสวยมาก899นะครับคุณกดซื้อเลย3 กลิ่นนี้นี่คือฉีดได้ทั้งวันอ่ะพอจอบไปไหนปุ๊บก็ฉีดเลยพอรู้ว่าหนุ่มๆเป็นหนุ่มๆจอบไปเที่ยวก็
ครับ ใช่ครับผม
จ้า
คือฉีดเลย
ผมเนี่ยจะมีอีกอันหนึ่งมาบอกก็คือ
เออ
อืม
คอลเลคชัน Men นะครับก็คือเป็น3ขวดนี้แบบพกพาเนี่ย
อืม อ่า
โอ้
คือถ้าใครแบบว่า4ขวดแบบพกพา
ย
อืม
นี่คือโคตรคุ้มนะครับพกใส่กระเป๋าเนี่ยผู้หญิงหรือว่า
อืม
จ้า
ผู้ชายเนี่ยพกไปได้เลยนะครับผมนี่
จ้า
Men Collection นะครับไม่ว่าจะเป็นนี่กลิ่น Life คุณลองดูหมุน
โอ้
นี่
ง่ายๆหมุนง่ายๆนะครับแล้วก็นี่นะฮะ หมุนอย่างนี้นะครับหมุนแบบนี้มา
คือไม่มีฝาไม่ต้องไปกลัวว่าฝามันจะหายหรืออะไรมัน
ถูกต้องพกพาใน
จ้า
อยู่นี่เลย
กระเป๋าได้เลยแล้วก็ฉีดแบบนี้นะครับนี่
โอ้ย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 
อันนี้คือสำหรับผู้ชายปะ
อันนี้ใครดมพี่แจ็คคะ
ไม่มีใครดม
แต่ให้ใครดม
<laughs> ไม่มีครับเฮ้ยน้อง
เอ้ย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 
เธอทะเบียนบ้านเธอจะเล่นหวยแล้วนะ
เอ้ย ไปต่อไปต่อ
ต่อ
อีกเหลืออีก9
คุณแน็ก
นาทีค่ะ
เหลืออีก 9 นาที 40 วิสุดท้าย
นี่เลย
ราคาเป็นไงราคาตอนนี้
ค่ะ
ราคานะครับตอนนี้328 บาทนะครับผม 328
ครับผม
ได้ครีมซองด้วยค่ะ
บาทนี่ตัวนี้ตัวเดียวเลยไหมมีอะไร
จ้า
ใช่ค่ะได้ครีมซองด้วยค่ะ
ด้วยนะพี่ มีครีมซองด้วยครีมนี่คือคุณไปทาแบบตามแขนตามแบบว่าตรงเนี้ยหน่อยๆหน่อยๆมันใช้ได้เยอะนะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
จ้า
ถูกต้องเพื่อน
กดซื้อได้เลยเพื่อนๆอันนี้คือผมรู้สึกว่ารูปลักษณ์เนี่ยหนึ่งเขาทำมาสวย
ครับผม
ดูว่าเหมือนหอมแล้วมันก็ใช้ง่ายด้วยเนี่ยเปิดแค่นี้เลย
ใช่แล้วก็บอกนะว่าเมื่อกี้น้ำหอมผู้ชายที่ฉีดรู้ป่ะใครเป็นพรีเซนเตอร์
ใคร
ใคร
ผัวดิฉันเองค่ะ
เอ้
เฮ้ย
ย
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ยอดเดินอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เห็นอยู่
คือต้องบอกว่ามาดามฟินเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย
จ้า
ใช่
แล้วก็รวมถึงแบบว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบโปรที่บ้านเจนนี่เพราะว่าราคาถูกมาก
ใช่ อืม
ถูกต้องนะ
คือน้ำหอมนี่สมมุติว่าใครเป็นผู้ชายอยู่ตอนนี้นะครับคุณอย่านึกว่าใช้ไม่ได้นะ
ๆใช่ครับ
จ้า
น้ำหอมก็คือใช้ได้เหมือนกันไม่ใช่ผู้หญิงใช้ได้อย่างเดียวนะครับผมเพื่อนๆกดซื้อได้เลยน้ำหอมวันนี้มีทั้งสองแบบเลยทั้งแบบที่เป็นขวดนี้ขวดนี้ก็ดูหรูดีนะ
ครับ ฮะ ครับ
ใช่
สมมติอยู่บ้านนะ
พี่แดก
กด
แล้วก็วันเสาร์นี้นะครับฝากคุณเจนนี่กับคุณบูมดูแลแม่มดดำด้วยนะครับเขา
ไว้เลย
โอ้
พี่มดมาเหรอ
ย
มาที่นี่เลยมา
โอ
ยอ้มมาแล้วยอม
ตื่นเต้นผมตื่นเต้นว่าเดี๋ยวจะต้องมี
มานี่ละมานี่พรีเซนเตอร์มาแล้
เฮ้ยพรีเซนเตอร์มาดามฟินมาแล้ว
ว เอาละพรีเซนเตอร์มาแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไปพรีเซนเตอร์
เอ้ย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 
โอ้
เอาฟังนะนั่งกัน3 คนขนาดนี้ถ้าขายไม่ถึงล้านนี่บัตร4 คนนะ
เฮ้ย
มาช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
สามคนเนี่ยอ่ะ
นั่นแปลว่าไม่ดังนะโอเคนะไป
โอ้โห เบาเลยนะถ้าไม่ถึงร้านเบาแล้วนะ
มากดซื้อเลยเพื่อนๆมีทั้งน้ำหอมแบบว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ยซื้ออย่างนี้ติดบ้านไว้เลย
ครับ
จ้า
หอมแน่นอนใครก็ฉีดได้แต่ว่าถ้าใครอยู่ข้างนอกใช่ไหมอยู่คือพกพาไปข้างนอกก็แบบนี้เนี่ยเท่อย่างนี้เลย
ใช่ เมื่อกี้เขาเดินมาแล้วเอาของมาผมดักเลยหน้าบ้าน
เป็นพรีเซนเตอร์กี่ปีเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
อืม
ผมดักฉีดสีนี้เลยครับทุกคนหอมมาก
ใช่ใช่ใช่
สีนี้นะใครยังไม่มีมีไว้เลยนะครับ
เออ
หอมสุดๆ
จ้า
ผมชอบ อันนี้ในฐานะที่ผมใช้น้ำหอมมาประมาณ
หอมจริง
400,000 กว่าแบรนด์นะครับ
ครับผมสุด
เฮ้ย
โอ้
ยอด
แค่เห็นมันพัน <laughs> แต่ว่าเนี่ยได้ดมแบบ
เอ้ยอ๋อมันสามารถฉีดบนหน้าผิวนี้ได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
สุดยอดครับน้ำหอมเขาไม่แพ้ครับ มาดามฟินนะครับน้ำหอมคุณภาพดีไม่แพ้ฉีดได้ทุกที่
แต่ขมอยู่เหมือนกันนะ ขมอยู่เหมือนกัน
แน็กดมหน่อยแน็กดมหน่อยแน็กดม
โอ้ไม่ต้องดมหรอกขนาดนี้กลิ่นนี่คือ ได้อยู่แต่ว่าคือกลิ่นหอมมากเลยอ๋อถ้ายูนี่ชอบกลิ่นนี้จริงๆใช่ไหม
ชอบมาก หอมไหมครับ
เราฉีดเล่นนี้ก็ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ให้คนดมครับ
แต่ผมชอบสุดเนี่ยไม่ใช่น้ำหอมนี่นะเนี่ย dry shampoo ตัวนี้นี่คือคนหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักสำหรับคนถ้าพูดง่ายๆคือขี้เกียจสระผม
ใช่ครับ
ขี้เกียจสระผม
ไม่ต้องเข้าห้องน้ำ
อะไรเงี้ยอันนี้คือคุณฉีดพกพาติดรถหรือว่าติดไว้เลย
ผมเนี้ยผมอันยาวสลวย
ครับผมมันสลวยยาวนี่นะ
ยาวสลวย โอ้โห
หน้ากูหอมไปนิดนึงเลยเนี่ย อายุเท่าไหร่นะลืมปีนี้
26ครับพี่
26โอ้โหโคตรเก่งเลย26แต่
เท่ากันบ้านแน็กเท่าไหร่
ไม่เท่ากูแก่กว่า6-7 ปี แจ็คมึงเท่าไหร่
36แล้วกู36แล้ว
ไม่เป็นไร
ผมเกิดมาก็เห็นพี่แน็กเป็นพระเอกหนังแล้วอ่ะ
เฮ้ยแน็กมันฉีดจริงนี่หว่า
ใช้มันใช้ดีหนึ่งมันใช้
ผมพี่แน็กโคตรสวยเลยเหรอพี่
จริงเหรอ
ผมสวยมาก
เอาลงก็สวยนะ
ไอ้แน็กจะตัดผมอีกไปหรือว่าทรงนี้ยาวแล้ว
หล่อมากพี่
พอกูตัดเมื่อไหร่ไม่มีตังค์เดี๋ยวกูตัดผมเลย step มันเป็นอย่างนี้
ตอนนี้เวลาเดินอยู่นะคะเวลาเดินอยู่
เริ่ม กดซื้อด้วยเพื่อนวันนี้มีทั้ง dry shampoo นะครับสำหรับใครที่เกียจสระผมแบบผมนะครับนี่เพื่อนๆฉีดได้เลย dry shampoo ตอนนี้เท่าไหร่นะแต่ไม่รู้ว่าท่านตอนนี้คือ3ขวด899คือน้ำหอมนะครับ
แต่โซเซ็กซี่ก่อนดีกว่า3ขวดในราคาที่ต้องบอกว่าคุ้มมากๆพี่ชายให้แล้วเมื่อกี้นี้
ฉีดไปปุ๊บรู้สึกได้เลยว่าแบบว่า หอมคือทำให้ดูหอมอ่ะ
ใช่
ให้เป็นจุดสนใจได้เลย
ดูหล่อครับ
ครับผม
อยากหล่อแบบแน็กชาลีนะครับอยากหล่อแบบพี่แจ็คแฟนฉันนะครับ
ฉีดแล้วหล่อผม
ผมไม่หล่อ
อย่าลืมนะ
โอนไวเน้นโอนไว
เอาเลยผมขอใส่เสื้อพี่ได้ไหมอยากหล่อแบบพี่
อะไรครับ
ขอใส่เสื้อพี่ได้ไหม
ได้เลยครับผม
เป็นเกียรติมาก
ได้เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่กดได้เลยครับผม
ครับผม
ใช่ครับหอมครับหอมทั้ง3กลิ่นนั่นแหละผมไม่รู้ว่าจะเชียร์กลิ่นไหนที่สุดนะแต่แนะนำว่าใครอยากซื้อเนี่ยซื้อที3ขวดไปได้เลย899แล้วถ้าแบบนี้คือมีเป็นเซตไหมพี่หรือเป็นอันเดียวอันเดียว
ตอนนี้มีเป็นอย่างเดียว
เป็นอย่างเดียวอันนี้ก็คือ
นี่เขาอุตส่าห์ไปหาของมาให้นะครับคน
ไม่ก็ต้อง
แล้วมันไม่มีแล้ว
ลองกดทุกอันไป
แกะแล้วดมทีละตัวดีกว่านี่
ถ้าผมชอบอันนี้เพื่อนอ๋ออันนี้
เนี่ยโซเซ็กซี่โซเซ็กซี่
มาถ้านี่ดู5 นาที
ได้เลยครับผม
ใครกดไม่ทันนะกดให้ทันในไลฟ์นี้นะครับเหลือ5 นาทีนะครับ
เป็นไงคุณชอบกลิ่นไหนคุณ
กดกลิ่นนี้เลยกลิ่นนี้นี่คือผมบอกเลยว่ามันไม่ได้หอมแบบแสบหรือเลยอันนี้คือหอมแบบหอมนุ่มนวลมาก
ครับพี่แน็ก
ลองดู
ได้ครับ
เนี่ยลองดมมันผ่านเอาแบบจริงๆนะเพื่อนๆใครชอบนะ
อันนี้เหมือนลูกอมเลยอ่ะ
กลิ่นมันแบบ
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยกลิ่นมันหอมแบบ มันหอมมากอันนี้เหมือนใครชอบอะไรที่แบบว่าดูขนมขนมหอมๆนะครับต้องตัวนี้เลยผมบอกเลยว่าหอมจริงนะครับผมซื้อกันได้เลย
ถ้าผู้หญิง
ถ้าเจอผู้หญิง
ถ้าผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้
รู้สึกยังไง
ถ้าผู้หญิง
ขอตัวแป๊บนึงนะไปขึ้นห้องปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หอมมากเลย
ฉีด
ฉีดอีก
อ่ะ
อันไหนไปผมจะได้ฉีดด้วยอันนี้เลย
ฉีดอีกฉีดอีก
ลูกผู้ชายตัวจริงต้อง
มาดามฟิน
อะไรอะ
เอาเลยเพื่อนๆเนี่ยกดซื้อเลยเป็นเซ็ต3ขวดนั่นน่ะคุ้มแน่นอนเพราะว่า
เหลือ4 นาที
ครับผม
น้ำหอมเนี่ย
นะเหลือ4 นาที
น้ำหอมเขาเป็นเกรดดีนะครับ
ถ้าผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้เดินผ่านนี่คือพี่แจ็คคือเดินตามยัน
ไหน เขาบอกว่าหน้าเราเหมือนกันเลย
สุไหงโกลกอ่ะโอ้โห
แต่ผมช่วงนี้ขอไม่สู้นะผมขอหล่อน้อยกว่าเยอะเลยครับ
โอ้โหพี่แน็ก
คุณ
ใช่
พี่นี่คือ
แน็กเรียกแฟนคลับคุณมาหน่อยเรียกแฟนคลับคุณจัดโปรมาดามฟินหน่อยคุณแน็ก
ที่สุดในดวงใจของพี่ชายผมเลยพี่ชายผมรักพี่แน็กมากผมบอกเลยพี่แน็ก
โอ้ยขอบคุณครับ ไวนะเจอกันนี้แป๊บๆเดี๋ยวก็จะปีนึงละ
นะ
เธอ
ไวจริง
ผมคิดถึงพี่ทุกวันเลย
กดมาดามฟินเร็ว
สุดยอดตอนนั้นยังนั่งหนาวกันอยู่เงี้ย
รู้ไหมตั้งแต่เจอกันวันนั้นผมคิดถึงพี่ทุกวันเลย
อันนี้ราคาเดียวกับพี่อ้ำเลยป่ะคะ
โอ้ยราคาอันนี้คุ้มเลยค่ะสามขวด
โอ้ตอนนี้ร่างทองนะร่างทองนะ
อันนี้คุ้มกว่า
ยิ่งกว่า
ใช่ราคาถูกกว่าค่ะ
800 กว่าบาท
อุ้ย
899สามขวด
899ใช่อันนี้ถูกกว่า
ถูกกว่าจริงไหมเนี่ย
ได้
ถูก
โอ
ถูกไป
สามขวดค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้พี่
้
ได้น้ำหอมสามขวดเลย
สายเขายอมโทรให้ไงเมื่อกี้ไง
ครับผมก็ใครซื้อซ้ำไปแล้วนะครับเมื่อวานวันนี้ก็กดซื้อซ้ำได้อีกนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เผื่อว่าจะได้ไปใช้ซ้ำๆเราจะได้ฉีดแบบว่าไม่ต้องคิดเลยฉีดแบบฉีดให้หมดใช้ให้เปลืองๆไปเลย
ถูกต้องคุณชาลีถูกต้องครับคุณชาลีครับ
คุ้มแน่นอนนะครับผม3ขวดวันนี้คือเพียง899บาทนะครับผม
ใช่ครับผม
เขาบอกว่าแจ็คหลอกกันเขาบอกว่าให้แจ็คเต้น
โปรคุ้มมาก เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวคนอ้วก
บอกให้แจ็คเต้นนะครับผม
<laughs> อย่าเลยอย่าเลยฝากกดให้คุณแน็กชาลีด้วยนะครับคุณทรายมาดามฟินนะครับต้องบอกว่าเป็นน้ำหอมมาดามฟินที่จับต้องกันได้นะครับเพราะว่าโปรเมื่อวานนี้นะครับของพี่อ้ำนะฮะก็คือราคาเนี่ยจะอีกแบบหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะครับคุณทรายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาขายดีก็เลยขอโปรพิเศษมาให้นะครับตัวโซเซ็กซี่3ขวดนี้นะครับในราคา
มา
99 บาท
899 บาทครับ
899 บาท ตกเฉลี่ยขวดละเท่าไหร่ครับแจ็ค
โอ้โห
แปลว่าคือโคตรคุ้มอ่ะเพราะว่า
200 กว่าบาท 200 กว่าบาท
ครับผม
3ขวดนี่มันใช้ได้
200 กว่าบาทเพื่อน
ถ้าเราใช้แบบจึกๆน้อยๆนี่มันได้เป็นเดือนนะมันได้หลายเดือนเลยนะครับ3ขวดแล้วก็ไม่ใช่มีอย่างเดียวด้วยนะครับผมมีนี่ด้วยไดแชมพูด้วยแล้วก็น้ำหอมที่แบบว่าเขาออกแบบมาพกพา
ครับ ไดแชมพู พกพา แมนคอลเลกชัน
ใครยังนึกว่าเป็นลิปสติกนะนี่คือน้ำหอมนะครับผม
หมุนหน่อยหมุนหมุนให้เขาดู
คุณนี่เลยคุณใช้งานแค่นี้ไม่ต้องกลัวว่าผงฝาอะไรจะหายไม่ต้องมีฝาให้เธอทาแล้วก็ฉีดได้เลย
ถูกต้อง ครับผม
ตัวนี้นี่คือโดนผิวโดนเสื้อนี่ตามสบายเลยนะครับผม
พี่แน็ก พี่ชายคนโทรมา
เฮ้ยโอ้พี่ชายกูโทรมาแล้วนะ
ไก่ โอ้ยขอบคุณครับอันนี้เป็นคำชมเบาๆของพี่ไก่นะครับผมไก่ห้วยไร่นะครับผมเป็นคนตลก
อ๋อคุณไม่เรียกเขาเป็นไก่ห้วยไร่
ไก่ผมเรียกไก่ห้วยไร่มาเป็น10 ปีแล้ว
ทำไมถึงเรียกว่าไก่ครับ
หน้าเขาเหมือนไก่ ไม่แซวพี่ไก่น่ารักผมรักมากรักมากก็เป็นเรียกพี่ไก่ห้วยไร่
เออ แต่
คุณก้องคุณก้อง
เหมือนจริง
เฮ้ยเราเขาดาว5 ล้านได้ปะ
เราเขาดาว5
เท่าไหร่
ล้านได้ไหม
อ๋อขอ 5 ล้าน
ได้
มา
มา
เพื่อนๆมา
น้ำหอมมาดามฟินทุกคน
ใครกำลั
ทุกคนจ๋ารีบกดเลยนะ
งหาน้ำหอมอยู่นะผมจะพูดรอบที่ 7,400 ก็คือว่ากดซื้อไปเลยเพราะว่า3ขวดนี้วันนี้ราคาเพียง899 บาทผมบอกเลยว่าคุ้ม
ถูกกว่าเมื่อวานนี่
ครับผม
เพราะว่ามันถูกกว่าเมื่อวานอีกแต่ว่าคือเมื่อวานพี่อ้ำทำไว้ขนาดนี้แล้วก็ไป
ครับทุกคน
ใช่ครับ
ดูตัวอย่างที่ดีแล้วก็
ของเราจะเป็นไง
ดูตัวอย่างที่ไม่ดีณจุดนี้นะครับผมแต่ว่าที่แน่นอนของดีแน่นอนครับผมน้ำหอมของพี่ทรายคือเขาตั้งใจทำออกมาอยู่แล้วแล้วคือปลอดภัยใช้เนี่ยบางตัวนี่คือโดนผิวพรรณโดนอะไรได้ด้วย
ครับครับ อืมใช่
หอมแน่นอนคือดีกว่าคุณไม่มีกลิ่นตัวแบบเดินออกไปอ่ะเพราะถ้าสมมุติว่าบางคนแบบมีกลิ่นตัวไม่รู้ตัวใช่ไหม
เออ
เราก็ต้องเอาน้ำหอมเนี่ยฉีด นิดนึงให้มันไปปรับหอมๆ
ถูกต้อง
แต่แต่ละกลิ่นเนี่ยคือผมบอกเลยว่ามันหอมจริง ยิ่งอันเนี้ยเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ถ้ามันซื้อแยกได้จะดีมากเลยนะ
แพ็กเกจหรูเนาะแพ็กเกจหรู
แพ็กเกจดีมากแพ็กเกจดีมาก
แพ็กเกจนี่คือแพ็กเกจหรูมากตั้งอยู่บนห้องนี่ก็คือแบบว่าโอ้ยแบรนด์ชั้นนำอะไรอย่างนี้เลย
อุ้ยแต่ว่าซื้อไป 3ขวดดีเพราะว่าคนเราไม่จำเป็นต้องฉีดกลิ่นเดียวเว้ย
ใช
ใช่
วันนี้แต่งตัวเซ็กซี่อาฉีดเซ็กซี่วันนี้แต่งตัวแบบนี้ฉีดแบบนี้
่ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
ครับ
นะคะเลิศ
โปรดีมากๆนะครับผมเอาไปแจกคนอื่นหรือว่าเอาไปมอบให้กับคนอื่นก็ได้นะฮะ
ให้ใครก็ได้แต่สำหรับนี่นะ FC ผมหรือว่าใครที่อยู่นะผมบอกเลยว่ากลิ่นนี้ใครซื้อตามได้กลิ่นนี้หอมจริงกลิ่นนี้ฉีดแล้วคือผมว่าคนต้องถามแน่นอนว่าแบบเฮ้ยใช้น้ำหอมอะไร
ครับผม ใช่ครับคุณแน็กครับ
โอ้มันหอมหอมแบบหอมนุ่มนวลแล้วก็
คุณชอบเลยฮะ
อร่อยเอ้ยไม่ใช่จริงๆไม่ไงคือกลิ่นมันนึกถึงขนมนึกถึงอะไรเงี้ย
อร่อย ครับ
อันนี้กลิ่นหอมจริงนะครับผมกดได้เลยนะครับ
กดเลยนะคะมาดามฟินนะ
ใช่ย้ำกันอีก
ใช่แล้วครับ
อีก1 นาที
ทีนะครับ
มาดามฟินนะครับ
สุดท้ายพี่แจ๊ค
มีน้ำหอมแบบนี้แบบนี้แล้วก็มี dry shampoo ด้วยแจ็คมาแล้วตามละ
อ้าวแน่นอนนะครับมาดามฟินนะครับวันนี้คุณทรายมาดามฟินนะครับตอนแรกจะมาในไลฟ์ด้วยนะครับแต่ติดภารกิจเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องบินไปญี่ปุ่นแล้วก็เหมือนจะไม่สบายเลย
เขาบินไปทำอะไรอ่ะเอามึงขายก่อนมาเรามาขายก่อนเร็ว
เขาไปสายมูไปทำบุญแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมาดามฟินเนี่ยคุณทรายเนี่ยผมขออนุญาตคุณทรายและจัดโปรนะครับน้ำหอม3ขวดนะครับในราคาที่
99 บาท
99
899 บาทนะครับผมที่ถูกมากๆถูกกว่าเมื่อวานนี้อีก
คุ้มเลย
สามขวดเลยครับ
ใช่ครับ
คุ้มเลย3 ขวดนี่คือไปใช้เป็นเดือนนะครับเบื่อกลิ่นไหนปุ๊บก็รีบฉีดอีกกลิ่นเลยหอมแน่นอนแล้วก็มี
คุ้มเลย ถูกต้อง
dry shampoo ด้วยแล้วก็มีน้ำหอมอีกแบบนึงด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
แบบนี้คือพกพาง่ายนะครับ
ใช่ครับ
มีแบบที่บ้านแล้วก็ต้องมีแบบพกพาได้ด้วย
เดี๋ยวจะเข้าดาวให้คุณเจนนี่ไหม5 ล้านหรือยัง
5 ล้านจะ5 ล้านแล้ว
5 ล้านแล้วจะ5 ล้านแล้ว
แต่ใครไม่เคยใช้อ่ะผมอยากแนะนำ dry shampoo เพราะผมอันนี้ผมชอบจริง
5 ล้านหน่อย5 ล้านหน่อย
ใครที่แบบหัวมันบ่อยนะครับบางทีสระไปตอนเช้าระหว่างวันทำงานไปทำงานไปเริ่มมันอีกแล้วเริ่มยมอีกแล้ว
ครับ
ฉีดได้เลยครับปุ๊บใส่กระเป๋าไปนะครับแล้วก็น้ำหอมนี้พกไปได้เลยนะครับยกขึ้นมาฉีดเนี่ย
หมดเวลา
หมดเวลา
สุดยอดเลยครับผม
แต่ว่าแต่เดี๋ยวจะเปิดเพลงหนึ่งเพลงให้ฟังแล้วก็ให้กดเพลงนี้หน่อย
เอ้ย
เอา
เอา
ช่วยกันแชร์
ให้เวลากดจนจบเพลงนี้
เปิดเสียงหน่อยได้ไหม เป็นเพลงที่เราร้องด้วยกันไง
เวลาไวจริงนะ นี่ผมยังจำได้เลยว่า
กี่ปีอ่ะ
6 5 6 ปีอ่ะ
โอ้
แต่กว่าจะเข้าถึงเนื้อเพลงประมาณ10 นาที
ได้ พี่นะไปกดฟังดาวต่อ
ใครไปฟังได้นะครับตอนนั้นนี่
ให้จบ ให้กดตะกร้าจนจบเพลงนี้ครับ
ทำเพื่อน้ำหอมมาดามฟินเลย ใช่
5 ล้านแล้ว
5 ล้าน นานมากกว่าจะเข้าเพลง
โอ้จริงเหรอ
เราเป็นคนแต่งเองเนี่ยทำไมจำไม่ได้เนี่ย ใช่เพลงมาแล้วครับ
ขอโทษค่ะลืมสมัครพรีเมียม
นี่มาลองงี้ เธอเมื่อเธอมีฉันนั้นฟิน
เปิด
เฮ้ยเสียงโคตรเพราะ
อันนี้พรีเมียมอันนี้พรีเมียม
ร้องสดดีกว่า ร้องสดดีกว่า
อ๋อร้องสดเลย
นอน
นอนไม่หลับเลยรู้ไหม
เธอก็ทำให้ฉันนั้นฟินทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหมือนกัน
ยังจำเนื้อได้นะจำเนื้อได้นะ
ได้แค่นั้น
รู้แค่นี้ฟินฟินฟิน
5 ล้านแล้ว
พี่สายเนี่ยน่ารักมากนะเขาแบบว่านึกถึงพวกเราตลอดแล้วก็พี่สายนี่แบบให้โอกาสคน
เขาอยากได้เสื้อพี่ตัวนี้กันมาก
ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้
ครับตัวนี้
ตัวนี้เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่คนดูครับ
ใช่เพราะว่าไม่แพงอยู่แล้วผมไม่เคยซื้อ
ไม่อย่าบอกนะว่าจะปมอีกแล้ว
ใช่ว่าขอปม
ล้านหนึ่งให้กับเด็กไร้บ้าน
ครับผม
คุณแน็กให้ไปเลย
ประมง
ประมงประมง
ประมงอะไรอะพี่
เนี่ยเสื้อตัวนี้เอาไปประมงได้ไหม
โอ้
ประมงครับคุณแน็ก
มันจะไม่มีใครซื้อดิพี่
เอา
เกรงใจ
ระดับแน็กชาลี
ใครเห็นด้วยกดหนึ่งใครอยากให้ประมงกดหนึ่ง
ขยายมา
ดูเขาพิมพ์มาตั้งนานแล้วตัวเองดู
แล้ววันนี้มันเหม็นหรือหอมเนี่ยผมลืม
หอมครับฉีดน้ำหอม
เอาไปประมงเลย
เออคุณแน็กประมงเลย
เอาดิตัวนี้จบที่กี่บาทก็คือผมใส่แล้วอะ
ใช่ถือว่าเป็นเสื้อผมกับพี่
เดี๋ยว
ถือว่าเป็นเสื้อแจ็คเลยเพราะมึงใส่แล้ว
ใจเย็นเพื่อน
สาวเลยเพราะหนุ่มสุดรอ
นั่งก็ได้
หล่อมาก
ชัดโคตรเท่
คุณแน็ก
ครับผม
ประมงนะ
ประมูลได้300ประมูลได้300ก็โอเคแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงเราเลือกยังไงเลย
นี่นะคะ ประมงเสื้อพี่แน็กชาลีเสื้อยีนตัวนี้
ครับผม
รายได้ทั้งหมดนะคะเอาไปมอบให้กับคนชราแล้วกัน
ครับ
เย้
ฝากประมงกันด้วยนะครับ
ให้บ้านพักคนชราสักที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับ
ไปค่ะเอาโอเคนะเรามาสรุปยอดกันนะคะวันนี้ได้ประมาณก็คือ
ได้ไหมได้ไหม
4,000 ออเดอร์2 ล้านบาท
โอ้โหสาธุครับสาธุนี่
4,000 ออเดอร์
ไม่แต่คือต้องบอกว่าของพี่ทรายเนี่ยของเขาดีอยู่แล้ว
เฮ้ยคุณได้ร้านนี่ถือว่าโอเคแล้ว
โอ้ใช่ขอบคุณ
ถือว่า happy มากๆเพื่อน
บอกเลยเมื่อคืนเนี่ยกดกันสนั่นเพราะว่าอะไร
เมื่อวานผมก็ดูอยู่ผมแบบสุดยอดจริง
เขากดกันหมดโกดังไปแล้วอ่ะ
ใช่คือในไลฟ์เนี่ย200,000 คนเนี่ยมีน้ำหอมไปแล้วประมาณ100,000 คน
ผมไม่อยากเรียนรู้จริงว่าการส่งเขาส่งกันอย่างไรเขาแพ็คกันยังไงสมมติ
บริษัทมาดามฟินเขาใหญ่มากครับที่พิษณุโลกแล้วเขาก็จะวางแผนแพ็คอย่างดีเลย
สุดยอด
คุณเป็นอะไรกับมาดามฟิน
ผมเป็นหุ้นส่วนครับ
โอเคคุณ
ส่วนที่แบบว่าไป
ส่วน
ของฟรีบ่อย
ส่วนไม่ได้กูด้วยเหมือนกันเพราะ
อันนี้ตอบอะคะ
เราสามารถช่วยไลฟ์คนอื่นขายของคนอื่นได้ไหมครับช่วยคนอื่นมีไหม
ช่วยแบรนด์ทางบ้านเหรอ
ช่วยแบรนด์ทางบ้านดีกว่า
เอาแบรนด์ทางบ้าน
อย่าลืมนะครับฝากไปด้วยนะ dry shampoo มาดามฟินนะครับแล้วน้ำหอม
ถ่ายภาพนิ่งกับพี่เขา
ฝาแล้วก็น้ำหอมกลิ่น
นิดนึงค่ะ
แกรม
พี่เจนนี่ด้วยก็ได้พี่บูมด้วยค่ะ
โอเคค่ะ 1 2 3
เลือกแบรนด์ทางบ้านให้พี่แน็กหน่อย
โอ้ย
ได้เลยได้เลย
พี่แจ็คกับพี่แน็กจะช่วยแบรนด์ทางบ้านนะจ๊ะ
ครับผม
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ